พี่ฮับ พี่ฮับ เติม Robux ร้านไหนดีฮับ
โอ้โห สุลต่านอย่างพี่ต้องร้านนี้เท่านั้นน้อง Bubble Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี Pass และแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี และมีบริการกด game pass ราคาถูกแถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เติมถูกเติมไว เติมที่ Bubble Shop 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 เป็นไง มี Echo ด้วย Dragon Soul คลิปนี้ครับทุกคนมีบอสที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะ ว่าเจ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเกิดที่ไหนเกิดตอนไหนแล้วก็ drop อะไรกันบ้างนะครับผมก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถตีเจ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ได้ยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะตีเจ้าหมายเลข ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนเราต้องไปทำหมวกก่อนนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนเรามีหมวกอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่ต้องไปทำนะครับผมอ๋อตรงนี้เหรอเลเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะได้เป็น cake hat Android ยี่สิบเอ็ด มันชอบเค้กใช่ไหมเราต้องเอาหมวกเอ่อเค้กไปดึงดูดของมัน โอ้โอ้ให้เก็บทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยเยอะมากเลยอ่ะเจ็ดสิบห้า ยี่สิบ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบ โอ้โห ต้องเก็บให้หมดใช่ปะไอ้เหี้ยแอปเปิลเจ็ดสิบห้าอันไอ้สัสว่าเก็บเปื่อยเลยทีเนี้ยโอเคทุกคนตอนนี้ผมเก็บแอปเปิลครบ สี่สิบห้า อันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปตรงนั้นนะทุกคนอ๋ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ แปดพัน เมตร นั่นจะอยู่ประมาณเกาะเกรสแพนมั้งถ้าเป็นอ๋อถ้าเป็นวัตถุดิบอันอื่นนะเดี๋ยวเราวับไปเกรสแพนใช่หรือไม่ไม่ใช่ว่ะทุกคนเป็นเกาะแรกครับ Jungle Island ฟึบเราต้องไปเก็บอะไร แปดร้อย เมตรอ๋อเก็บไข่แน่เลยอ๋อไม่ใช่เขาเก็บเขาเรียกว่าอะไรวะเก็บข้าวทุกคนเก็บข้าวทั้งหมด เจ็ดสิบห้า อันไอ้สัตว์ฮัลโหลโอ้ยแต่อันนี้เก็บง่ายกว่าแอปเปิลอยู่มันมีเออเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นทุ่งไงเป็นทุ่งนาให้เราเก็บก็หมดทุ่งประมาณ ยี่สิบหก อันน่าจะแป๊บเดียวอะอ๋ออ๋อตรงนี้จะมีอ๋อข้าวข้าวเกิดใหม่นะครับผมแล้วก็มีไข่ด้วยว่ะทุกคนอ๋อไข่กับข้าวเก็บตรงนี้โอเคผมเข้าใจแล้วไอ้โฟรนี่น่าจะเป็นแป้งข้าวโพดปะใช่ไหมมันคือแป้งข้าวโพดทุกอย่างเรามาเก็บตรงนี้อ่านี่ไงจริงๆด้วยทุกคนแป้งข้าวโพดมันจะ drop แบบนี้ครับโอเคโอ้ยไม่สังเกตนี่ไม่เห็นนะก็ว่าอยู่ทำไมมันดูแปลกตาโอเคขออนุญาตเก็บสักครู่โอเคทุกคนตอนนี้ผมเก็บของครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียวนะทุกคนไม่ถึงห้านาทีนะครับผมง่ายมากๆเลยปะเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันกลับไปที่เมืองเดิมครับ East City หนึ่งกิโลเมตรอันนี้คือสถานที่มันเกิดใช่ปะทุกคนมารอตรงนี้ฟึบแล้วเราก็อ่าเราจะได้หมวกเค้กมานะครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอ๋อจะอยู่ตรง accessory นะครับผมแล้วก็ตรงไหนเอ่ยอ่านี่ทุกคนเป็นระดับแรนะครับผมบวกเลือดแค่ หกสิบสี่ นะครับผมแต่ ใส่แล้วหัวล้านนะทุกคน <laughs> ไอ้ใส่แล้วหัวล้านไอ้น้อง ใช่ไหมอันนี้เอาไว้ล่อ Android ยี่สิบเอ็ด อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรารออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนี่แหละทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเพื่อให้เจ้า Android ยี่สิบเอ็ด เกิดนะอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลย ตีหนึ่งหรือว่าเคโมอ่าตีหนึ่งจริงด้วยหนึ่งชั่วโมงครึ่งว่ะ โอ้เราต้องตีไอ้ตัวนี้ใช่ไหมโอเคโอ้ยตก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  แค่อย่าพี่ตก ถั่วเซียนเกิดด้วย อ่าทุกคนมันเกิดพร้อมถั่วเซียนเหรอ โอ้ตีตายแล้วไงต่อครับ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ แล้วก็คุยแล้วก็ตีต่อเรื่อยๆนะทุกคนเฮ้ยอันนี้เป็น mage ยี่สิบเอ็ดอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วแล้วก็รอว่ามันจะเป็น mage ยี่สิบเอ็ดหรือว่า Android ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเฮ้ยพี่จับให้ มาเลยเมื่อ Android ยี่สิบเอ็ด เกิดครับทุกคนเราจะมีเวลา สิบห้า นาทีนะครับผมในการตีนะซึ่งคนที่สามารถคุยได้นะทุกคนต้องใส่หมวกเค้กที่เราเพิ่งทำไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาในการเกิดนะครับทุกคน แปดโมงสามสิบ ถึง แปดโมงสี่สิบห้า สิบโมงถึง สิบโมงสิบห้า สิบเอ็ดโมงสามสิบ ถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับผมก็จะขึ้นตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูไว้สักอีกนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ Android ยี่สิบเอ็ด จะมีทั้งหมดอยู่ สามร่างนะครับทุกคน Android แบบธรรมดาแล้วก็ Evil Android แล้วก็ Mage Android นะครับผม Evil Android ครับทุกคนจะมีโอกาสอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเกิดนะแล้วก็ Mage Android นะครับผมจะมีโอกาสอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Evil เลยนะครับทุกคนที่จะเกิดนะครับผมก็รวมๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะทุกคนที่จะได้อ๋อแบบร่างธรรมดาหรือว่าแบบที่เป็น Mage หรือ Evil นะครับผม มาดูในส่วนของ rate drop นะครับทุกคนร่างแรกครับทุกคนแบบ Android ธรรมดานะครับผมเสื้อนะครับผมจะมีโอกาส drop อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับกางเกงครับทุกคนจะมีโอกาส drop อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรองเท้าครับทุกคนจะมีโอกาส drop อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะ drop หน้าตาด้วยนะครับทุกคนตานะครับผมโอกาส drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจมูกโอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมาส์นะครับผมจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลย ต่อมาครับทุกคนเป็นร่างของ Evil Android นะครับผมจะมี drop ด้วยกันอยู่ หก อย่างนะครับทุกคนเสื้อนะครับผมอัตราในการ drop จะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ กางเกงอัตราในการ drop จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าอัตราในการ drop จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และร่างนี้ครับทุกคนมีออร่าด้วยนะครับผมอัตราในการ drop จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีตาและปากนะครับทุกคนอัตราในการ drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะ และต่อมาครับทุกคนจะเป็นร่างสุดท้ายนะครับผมในร่างของ Mage นะครับทุกคนร่าง Mage นะทุกคนจะ drop ของทั้งหมดอยู่ สี่ อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือเสื้อนะครับผมอัตราในการ drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กางเกงอัตราในการ drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ รองเท้านะครับผมอัตราในการ drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายครับทุกคนจะเป็น marking บนหน้านะครับผมอัตราในการ drop จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดทุกอย่างเลยนะครับ โอ้มานาผมหมดแล้ว ขออนุญาต แปลงร่าง ไคโอเคน แล้วก็แปลงร่างเพื่อรีเลือดให้มันเต็มอีกครั้ง สูตรรีเลือดทุกคน โอ้ย ได้ ไอสัตว์ไม่ได้ เอ้ย ได้ได้ได้ เฮ้ย ออร่า เฮ้ย ได้ออร่าครับ demon ยี่สิบเอ็ด ออร่าทุกคน เฮ้ย ของดี ของดี เสียงไปที่อะไรเนี่ย แต่ได้ของดี อยู่ไหน อยู่ไหน ตีจุดไหน อีกห้านาที demon จะไปแล้ว โอเค ผมเห็นตัวแล้ว ก็จะเห็นตัวครับ เอ้า โบร กูยังไม่ได้ตีเลยนะ โอ้ทุกคน คนเยอะจัดเลยอ่ะ เราไม่สามารถที่จะ ล็อกเป้าได้นะ เราน่าจะล็อกสายันได้ มุกคนแก่ ไปเลย ขอดีมอนอีกครับ ขออนุญาตรีเลือดแบบกระทันหัน คือฟับรับโชค เอาหมดแล้วหรอ โอ้หมดแล้วครับทุกคน หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงเวลาผลประกอบการที่เราได้กันนะครับผมอย่างแรกก็น่าจะเป็นออร่านะครับทุกคนนี่ดีมอนยี่สิบเอ็ดครับ อ่า ขออนุญาตนะ โอ้ย ทุกคนดูนี่ เอ้ย ไอ้น้องดูพี่ดูพี่ ดูพี่ได้อะไรนี่อวดอวด ดูดูอวดอวด แล้วกูเป็นคนขี้อวดด้วยแค่นั้นแหละ อืม ขออนุญาตอวด <laughs> ขออนุญาตเป็นคนขี้อวด เอ้ยทุกคนมันมีฟาร์มออก mastery ได้ไหมเดี๋ยวผมดูอ่ะ มีแค่ขั้นเดียวนะครับทุกคน อ๋อ มันบอกว่า coming soon น่าจะมีเอ่อขั้นอื่นเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับออร่านี้นะทุกคนถือว่าสวยมากเลยนะครับผมสำหรับเอ่อ Android ยี่สิบเอ็ด นะครับผมต่อมาทุกคนน่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้นะที่เขาพูดกัน อ๋อที่น้องใน stream บอกใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่ไม่มีเฮียโมมั่ว มั่วนะมั่วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เสื้อนะทุกคนเราน่าจะได้เสื้อมานะครับผมเสื้อ Android ยี่สิบเอ็ด นะทุกคนเป็นแบบระดับแรอันนี้คือร่างปกติธรรมดานะครับผมมันบวก strength แค่ห้าสิบนะทุกคนแล้วก็มีอย่างอื่นไหมที่เราได้เพิ่มเข้ามาใหม่ ไม่มีแล้วน่าจะเป็นกางเกงกางเกงผมได้เยอะมากเลย อ๋อ นี่ทุกคนกางเกงของ Android ยี่สิบเอ็ด แบบธรรมดานะครับผมบวก Strength ยี่สิบห้า นะทุกคนเอาไปใช้งานจริงๆ ไม่น่าได้นะทุกคนมันต้องเป็นแบบอ๋อ Mage นะครับผมหรือว่าแบบ Demon นะทุกคนถึงจะดีกว่านี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นรองเท้าของ Demon นะทุกคนบวกบวกของน้อยมากเลยอะชุดน่าจะใช้ไม่ได้เลยนะสำหรับชุดดีเอ่อชุด Android ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นร่าง Mage Demon นะครับผมหรือว่าแบบธรรมดาใช้ไม่ได้เลยสักชุดนะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่คนที่เข้ามาดูครับถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะมา report ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย